อัพเดท ข่าว สพฐประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการกพฐร่วมการประชุมคณะหัวหน้าส่วนราชการ ระดับกระทรวงหรือเทียบเท่าครั้งที่ สาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี เป็นประธานณตึกไทยคู่ฟ้า และตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล เสมาหนึ่งมอบรางวัลสื่อสร้างสรรค์สธชื่นชม ใช้เทคโนโลยีช่วยลดกระบวนการทำงานราชการ สธเร่งสอบวินัยร้ายแรงผอสพมสระแก้ว กรณีครูเบนหลังประกาศผลสอบผิดพลาด กระทบภาพลักษณ์กระทรวงมุ่งคืนความเชื่อมั่นการศึกษาไทย เลขาธิการกพฐมอบนโยบายขับเคลื่อนการพัฒนา โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย เรียนดีมีความสุข สพฐเดินหน้าเรียนดีมีความสุข ประชุมผู้บริหารระดับสูงของสพฐครั้งที่ สามสิบแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สพฐเร่งจัดสรรงบประมาณกว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาท ช่วยเหลือโรงเรียน นักเรียนครูที่ประสบภัยน้ำท่วม